วันนี้มีเมนูเรียกน้ำย่อยนะจ๊ะมาให้เด็กๆเด้อใครเข้ามาแล้วนะคะทักทายแล้วก็คอมเมนต์ข่อยมาแน่โอ้ยโพดโพ่หลายนะคะโพดโพ่หลายอันมือสองมือเองกี่วันมาแล้ว3-4 วันโอ้ยไลฟ์ทีคนดูเป็นพันแม่สุดตอนนี้คนดู7,000หรอบอ7 คนโอ้ยตอนนี้นะคะตอนนี้เด็กๆมาแนะนำมาแจกความสนุกกันแล้วนะคะ French Bulldog and American Bully ใครเข้ามาแล้วเช็คสัญญาณให้ข่อยในเบิ้งในยี่เสียข่อยบอเจ้าขึ้นนางยูซื้อขมุคีมีแท้ฮะเป็นก่อนขี่บอบ่ได้บอคือไม่อยู่ในคอมเมนต์เลยโอ้ยตายแล้ว คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋านะจ๊ะร้อนมากเลยจ้ะตอนนี้นะจ๊ะเหงื่อแตกเหงื่อไหลเหงื่อ ไหลไข่หย่อยเต็มไปหมดอะ จะได้กินไหมลูกฮะวุ่นวายจะได้กินไหมคะวุ่นวายจะได้กินไหมคะ MaUdomนะคะมี French Bulldog และ American Bully เป็นหลักนะคะเราเพาะเลี้ยงแบ่งปันนะคะเพาะด้วยใจเพาะด้วยรักแบ่งปันด้วยหัวใจMaUdomเท่านั้นเด้อพี่น้องคะใครเข้ามาแล้วนะคะผู้ใดบ่ท่านเคยพบเคยเห็นค่ะกันยินดีต้อนรับสวัสดีนะคะศูนย์ขนาดศูนย์เด้อประมาณหนึ่ง ศูนย์เด้อประมาณหนึ่งมานั่นเฮียหมดหรอกละเฮียหมดแล้วนะคะแม่หมดแต่เว้าไม่แต่ฟอยอยู่ไม่ได้ทำสักทีนี่โอ้ย เบิ้งห่อนกับห่อนเอาโมโหกับโมโหเบิ้งเอวุ่นวายเบิ้ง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 นะคะใครอยากได้เด็กๆไปกอดไปหอมนะจ๊ะผู้ใดเลี้ยงหมาอยู่แล้วอยากได้สูตรอ้วนสูตรผอมนะคะไล่เห็บไล่หมัดฆ่าเป็ดฆ่าไก่ยังก็ว่าไปเด้อมาเพจนี้นะจ๊ะมาอุดมมาเบิ้งเสกินเบิ้ง อ้าวนะคะวันนี้จะทำเมนูเรียกน้ำย่อยนะคะสำหรับน้องหมาที่กินยากกินได้ทุกสายพันธุ์พี่น้องคะหมาเงื่อนไหนกินยากเลือกกินเทศกินคือมอมนั่นแหละนะคะนั่นแหละมาเลยสูตรนี้นะจ๊ะรับรองกินได้ทุกเพศทุกวัยเลยเริ่มกินได้ตั้งแต่30 มื้อเลยนะคะสำหรับวันนี้วัตถุดิบอุปกรณ์นะคะที่เฮาใส่กันมื้อนี้นะคะมอมอใช้โยเกิร์ตนะคะเป็นโยเกิร์ตยี่ห้ออะไรก็ได้แต่เน้นว่าเป็นรสธรรมชาตินะจ๊ะวันนี้จะทำเมนูเรียกน้ำย่อยสิเริ่มกันเลยนะคะวัตถุดิบที่มีนะคะมอมอจะใช้กล้วยนะคะเป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะสิเดหวานหวานและกระแสบนะคะกล้วยน้ำว้ากินได้นะคะกินได้ทุกเพศทุกวัยเลยช่วยอะไรได้บ้างกล้วยน้ำว้านะคะสำหรับน้องหมาตัวไหนที่กินยากนะคะให้กินกล้วยน้ำว้ามันจะช่วยเรียกน้ำย่อยมันจะทำให้อยากอาหารเพิ่มมากขึ้นและสำหรับน้องหมาตัวไหนที่มีอาการถ่ายท้องคืออย่างขี้แตกขี้ไหลนะแม้ขี้บ่เป็นก้อนขี้เหลวนะขี้เป็นน้ำบางตัวขี้พุ่งนะจ๊ะให้กินกล้วยน้ำว้าเนี่ยบดใส่ผสมอาหารหรือว่าให้กินเปล่าๆก็ได้กินคือเด็กหน่อยแม้บดให้ละเอียดละกะให้เลี่ยนะคะถ้าเป็นเด็กๆรุ่นเด็กๆเล็กๆนะคะก็ให้เลียกินแต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆผู้เฒ่าแน่อันมีแขวแล้วนะคะก็ให้กินเป็นลูกได้เลยนะคะเพราะในกล้วยน้ำว้ามีสารแทนนินนะคะที่เฮ็ดให้อันเกิดอาการท้องผูกนะคะนั่นเฮียหมดแล้วว้าย กินมาเนาะเนาะอ้าวนะคะวิธีการนะคะเราก็จะใช้โยเกิร์ตนี่โยเกิร์ตนะคะ คลุกผสมลงไปกับกล้วยนะคะแต่ตอนนี้น่าจะผสมกล้วยไม่ทันแล้วนี่กินไปทีละอย่างเอากินไปทีละอย่างเลยทั้งนั้นอ่ะโอ้ยวุ่นวายนะคะวุ่นวายวุ่นเวอร์มากเลยนะคะอ้าวนะคะเรามีทั้ง French Bulldog และก็ American Bully ตัวนี้เล็กๆแบบนี้นะคะคือ French Bulldog นะคะ นี่ ลักษณะแบบนี้นะคะ หน้ามนๆนะคะหน้ามนๆหูต่างๆนะคะ หูตั้งตรงไหนคะมอมอหูสีจะดืออยู่นะคะ ตอนนี้กำลังจะตั้งนะคะ ตอนนี้ได้60 6โอ้ยประมาณ60 32 33มือพี่น้องคะใช่ไหมคะบแมนแม่37 38นะคะเฟรนช์บูลด็อกหนุ่มตัวนี้นะคะ เป็นเพศผู้เด้อสีเมอร์เด้อสีแบบนี้นะคะ อย่างแรกเลยต้องดูก่อนตัวนี้คือเฟรนช์บูลด็อกพี่น้องคะสายพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะคะ น้ำหนักน้ำวัยโตเต็มที่นะคะ ประมาณ7โล8โล9โลอ้วนๆแน่ประมาณนั้นนะคะ เป็นน้องหมาไซส์เล็กกำลังกระชับมือนี่ค่ะกำลังเลี่ยงมวนเล่นมวนนะคะกำลังจับกำลังตี้กำลังหยิกกำลังมวนๆนะคะ ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้วัย 38 วันแล้ว เป็นเพศผู้เขาเรียกว่าสีเมอร์มองด้านข้างนะคะ หน้ามนๆนะคะ ดังฮักๆแล้วก็หูสีๆขึ้น หูจะค่อยๆชี้ขึ้นทุกวันตัวนี้เราก็ดังด้ามหูหายนี่กินอะไรเป็นอาหารคะกินได้หมดเลยนะคะ กินข้าวได้กินอาหารเม็ดได้นะคะ กินเมนูบาร์ได้เมนูบึ๊บเมนูบึ๊บ เมนูบึ๊บว่าสัตว์จะแม่นพาวเอานะคะยันเขาเอาญาตินะคะต้องฟ้าเอาว่าสัตว์นะ เมนูบาร์นะคะ ก็คือเมนูสดนะก็คือว่าพวกไก่สดเนื้อสดปลาสดแบบนี้ผักสดนะคะ กินได้เลยแบบนี้นะคะ ไข่สดนะกินได้หมดเลยนี่อ้วนๆกลมๆปองๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้คืออเมริกันบูลลี่นี่อเมริกันบูลลี่มันจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ เป็นหนามนๆนะคะ เป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตัวเต็มที่เต็มวัยประมาณ 30กิโล40กิโลประมาณนั้นนะคะ นี่ อันนี้ไซส์กำลังน่ารัก ใครชอบแบบไซส์ใหญ่หน่อย คุณผู้ชายแบบว่าชอบความเท่ ชอบความ smart ชอบความแบบรุนแรงเร้าใจแบบสายออกกำลังกายสายยก weight กระแทกตึมตามตึมตามแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ชอบความน่ารักบองแบวนะคะ แต่จะชอบอะไรความหนาๆตันๆแบบนี้ก็แนะนำเป็นอเมริกันบูลลี่ ใครเอาบูลลี่ทักบูลลี่พี่น้องคะใครเอาเฟรนช์บูลด็อกทักเฟรนช์บูลด็อกทุกตัวรับวัคซีนนะคะ รับวัคซีนรวม1เข็มก่อนทุกตัวเลย ดังนั้นเอาไปแล้วพี่น้องคะมั่นใจเลยว่า น้องหมาจะวิ่งเล่นซนใครอยากได้ไปเลี้ยงดูให้ทักหามอมอผู้ใดอยากได้หมาไปเลี้ยงเบิงใครอยากได้น้องหมาไปเลี้ยงดูให้ทักมาหามอมอที่เพจนี้นะคะ แต่ถ้าอยากได้น้องหมาไปรักษาที่รักจ๋ามีเยอะแยะ2-3ใบเทามีเยอะแยะนะจ๊ะหาเอาเลยทำไมหมาที่นี่แพงจังเลยนะจ๊ะสมเหตุสมผลค่ะพี่น้องคะเอาไปเลี้ยงดูบ่ได้เอาไปรักษา ถ้าอยากได้ไปรักษาไปขอหมาข้างบ้านก็ได้ เป็นขี้กากขี้เกลื่อนขี้ไร้ขี้เรือนก็มีเยอะแยะไปนะจ๊ะดังนั้นใครอยากได้น้องหมาไปเลี้ยงดูอยากได้ไปน่ารักเลยบ่ต้องเป็นห่วงเรื่องของบริการหลังการขายหรือว่าโอ้ยเอาไปแล้วขี้แตกขี้ไหลแบบนี้นะคะ รับผิดชอบไหม100%จ้ะนะจ๊ะดังนั้นผู้ใดอยากได้น้องหมาไปเลี้ยงดูทักหามอมอเด้อโอเคบอผู้ใดถ้าเด็กกดไลค์ผู้ใดถ้าเด็กกดแชร์พี่น้องคะกราบงามๆกามหว่างขานะคะ กดไลค์ให้มอมอหน่อยกดแชร์ให้มอมอหน่อยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะเราจะได้ไม่พลาดสาระดีๆฟรีๆแบบนี้กันนะคะ เรื่องราวดีๆนะจ๊ะเวลาไปหาหมอถามหลายสิ่งหลายอย่างเขามาตอบแด้เขาต้องคิดเงินแด้แต่มากับมอมอสาระความรู้ดีๆนะคะมอมอมาแบ่งปันมาแชร์ให้ฟรีๆนะอะไรนี่ลาคลิปนี่นาเฟซบุ๊กนี่นาเพจนี่เลย เด้อกดติดตามไว้นะจ๊ะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆโอเคไหมคะโอเคไหมนะคะ วันนี้มามอมาสั้นๆก่อนแล้วมาพบกันใหม่วันต่อๆไป มือหนีไปแล้วพี่น้องคะสวัสดีค่ะ